อกหักกลับบ้านโอ้แต่ก็ยังสมหวังอยู่ ค่ะพ่อพี่น้องนี่
Oh, beauties.
เนี่ย
Absolutely fantastic.
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เวลาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าค่ะพ่อพี่น้อง มีเวลาเนาะวันหยุดก็หาเห็ดค่ะพ่อพี่น้อง ตามฤดูกาลโอเค เก็บมาเก็บมาดอกยังงามอยู่
Look at this.
ก็เห็ดเหลืองอีกเห็นบ่นี่ค่ะพ่อพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย นี่ <laughs> ขาคือกินเบิดแล้ว ตัวหอยทากกระจักเธอเด้อค่ะพ่อพี่น้องมึงเนี่ย อันใดมันแซ่บเพิ่นก็กินเบิดเถอะนะสีแดงๆนะเหลือแต่ขา What do you have?
Tawny Grisette. I don't know about this too. Not sure.
โอ้ยคือเป็นตาลิตนเจ้าของแท้เบิ่งเห็ดผึ้งน้อยยายแหน่เจ้าของมันกินเบิดแล้วเหลือแต่เฒ่าๆเซ่ๆไว้ กินเบิดแล้ว
Yeah, it's a beast, that one. That's a beast. Oh.
เห็นน้ำตาฝรั่งบ่คะ โอ้ยยังเมื่อยเพื่อสิพ่อ Putting first Put on the floor first เดี๋ยวเด้
Two there.
Yeah. Okay. Perfect size. ใส่กำลังแซ่บเลยแบบนี้นั่นหักดังกรอบๆเลย
Need to take a picture.
นั่น คุ้มค่ากับการย่างเมื่อยอยู่ค่ะพ่อพี่น้องยายว่ามันยายสิผิดหวังแล้วว่าอกหักกลับบ้านโอ้แต่ก็ยังสมหวังอยู่ ค่ะพ่อพี่น้องนี่
Oh, beauties.
เนี่ย
Absolutely fantastic.
เจ้าของเพิ่นบ่ทันมาพ้อ <laughs> ตัวหอยทากเพิ่น
Fantastic.
ตัวทากเพิ่นยังบ่ทันมาพ้อมันบ่ได้เนี่ย
Completely new.
อือฮึ Supposed to be like this. Yeah. Two, one, two. โอ้ยแต่แต่เจ้าของเพิ่นเกือบมาพ้อ <laughs> โอ้โอ้ there also one next one and in here.
I want to let them grow bigger.
Oh no, that's okay.
Sure?
Yeah, perfect size, yeah. Can see grip grip grip. One over there.
มีดก็มีอยู่ <laughs> ได้แกงหน่อยหนึ่งเลยเนี่ย เดี๋ยวหาอีกก่อนค่ะพ่อพี่น้อง อืม โอ้ย <laughs> แต่ฝรั่งบ่มีมือถือมีด มีดเอามานำอยู่โว้ย Put it back in there. ฮะ
There's another one there. So I'm stood on one.
โอ้ บ่มี
Uh-huh. I think or not.
No, not me. หรือว่ายายก็บ่รู้เหยียบแตกแตนเบิด เบิ่งแต่ดอกข้างหนึ่ง ขอเก็บเบิ่งแหน่
What's it hiding under the leaf?
อือฮึ โอ้ยพ้อหมู่หนึ่งค่ะพ่อพี่น้อง คุ้มค่าย่างเมื่อยดอกเนาะโอ้ย ยายก็ว่ามันยายสิบ่พ้อแล้ว ย่างมาเบิ่งเอ้า ไร้สายอยู่นี่
Remember where the position is.
<laughs> โอ้ย สิกลับแล้วพ้ออีก ดอกสวยงามเลย กลับแล้วค่ะพ่อพี่น้อง พ่อพ่อเฮ็ดผึ่งใหญ่ซ้ำ แต่ก็ได้เฮ็ดผึ่งอยู่ แต่ผู้รู้เพิ่นเอิ้นเฮ็ดผึ่งหยังไงยายก็บ่รู้แต่ว่า เอ้หมู่หนึ่ง บ่มีเวลากลับแล้วค่ะพ่อพี่น้อง บ่มีเวลาหลายก็คือสิพ้ออีกอยู่